แม้ว่าฉันดีใจมากที่คุณทานอาหารได้หมด แต่อย่างน้อยก็เหลือให้ฉันบ้าง ฉันไม่ได้กินข้าวเช้าเลย และถ้าหากไม่พอกิน แม่ทำมันใหม่ก็ได้
ไม่จำเป็นครับ แม่เพิ่งกลับมา อย่าเพิ่งทำงานหนัก ให้ผมทำอาหารเช้าให้แม่ทานนะ รอสักครู่
เสี่ยวฟาน แม่จะบอกอะไรบางอย่างกับลูก แม่ตัดสินใจไปเดินเล่นกับพ่อของลูกและไปชมสถานที่ที่ไม่ได้ไปในตอนนั้น
ครับ
เฟยเฟยน้อย ตรงนี้ พี่หลัว ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ขอแสดงความยินดีกับคุณหลี่ด้วย ที่ได้ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ
อืม
คุณหลี่เหรอ เฟยเฟยน้อย อย่าเรียกแบบห่างเหินกันสิ เสี่ยวฟาน เรียกพี่เฟยเฟย มันต้อง
พี่เฟยเฟย
โอ้ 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 ดูเหมือนมีหวัง เสี่ยวฟาน บอกแม่หน่อย ชอบคนไหนที่สุด แม่ไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะเสน่ห์แรงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าลูกไม่จำเป็นต้องให้แม่หาสาวให้
แม่ ลูกของแม่มีคู่แล้ว แค่ไม่ได้เจอกันสักพักเท่านั้นเอง
ลูกตัวดี อย่าลืมพาคู่ของลูกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และให้แม่ของลูกดูแลมัน
ครับ
ยิ้มให้มากกว่านี้ ไม่ได้ยินหรอ อย่ารู้สึกเศร้าโศกตลอดทั้งวันลูกยังหนุ่ม และยังมีหนทางอีกยาวไกล
รถไฟไปเมืองหนานเต่ากำลังจะออกแล้ว
เอาล่ะ ถึงเวลาที่แม่และพ่อของลูกต้องออกเดินทางแล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ